สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูลาบปลานะคะ เราจะทำการลาบปลานะคะปลานิลนะคะ ได้ปลานิลมาหนึ่งตัวจะมาทำลาบปลานะคะ เดี๋ยวเรามาล้างปลาแล้วก็ จะเอาปลาไปแล่เอาแต่เนื้อแล้วจะมาทำลาบนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราไปแล่เนื้อปลากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะแล่เนื้อปลาได้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ส่วนของเนื้อปลาออกมานะคะ ส่วนตัวปลาที่เหลือนี่เราจะเอาไว้ทำเป็นต้มยำนะคะ หัวปลาตัวปลาที่เหลือก้างปลาที่เหลือเราไม่ทิ้งนะคะ เราเอาไว้ ต้มกิน เราจะเอาแต่ส่วนของเนื้อปลา นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ พุงปลานะคะ เราไม่ทิ้งนะคะพุงปลามันจะมีส่วนของไขมันที่ติดอยู่ในพุงปลาเราก็จะเลาะ เป็นตับ ตับเราก็ไม่ทิ้งนะคะ ตับปลา อันนี้เราจะเอาเจียวเอาน้ำมันมันนะคะ น้ำมันปลานะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเลยค่ะ หั่นเนื้อนะ เนื้อปลานะคะ ได้เนื้อปลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นนะคะ ส่วนหัวเราก็สับไว้แล้วนะคะ ส่วนหัวส่วนก้างเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราแล่เนื้อ จะเอาเนื้อลาบ เนื้อปลามาลาบแต่ตัวมันก็ หัวมันก็เอาไว้ต้มนะคะ ต้มยำนะคะ เราหั่น เอาหนังออกก่อนนะคะ ขออนุญาตแล่หนังก่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาหนังด้วย แต่หนังมันออกจะสีดำๆ เอาแต่เนื้อดีกว่า ขอแล่หนังออกก่อนนะคะ แล่ส่วนหนังออกแล้วเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็จะไม่ทิ้ง เราก็เอาไว้ต้มได้ค่ะ ไว้ต้มกับ ส่วนของก้างของหัวปลา แล้วก็หั่นไว้นะคะ หนังปลาค่ะ หนังปลาเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เอาไว้กับส่วนหัวส่วนหางส่วน หัวนะคะ เป็นหัวปลา เอาไว้ทำต้มยำนะคะ สับไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมันลาบนะคะ ขอ สับเนื้อปลาก่อนนะคะ เราจะไม่สับเนื้อปลาแล้วนะคะทุกคน จะเอาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาสุกมันก็จะละเอียดนะคะ ไม่อยากให้มันละเอียดเกินไปก็เอาเป็นชิ้นๆเลย เดี๋ยวเราจะไปทำการรวนเนื้อปลานะคะทุกคน ก่อนที่เราจะรวนเนื้อปลา เราเอาเกลือมาสักครึ่งช้อนชานะคะ คลุกเคล้าด้วยเกลือแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกละลายไว้แล้ว เราเอามาคลุกเคล้ากับเนื้อปลาก่อนที่เราจะไปรวนนะคะ เพื่อดับคาวปลานะคะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นสับเนื้อปลาแล้วล่ะค่ะ อันนี้มันทำเป็นชิ้นดีกว่า เดี๋ยวมันจะเละไป คลุกเคล้าให้เกลือให้มะขามเปียกเข้ากับเนื้อปลานะคะ แล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาไปรวนให้สุก แล้วเราก็จะมาทำเป็นลาบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำนิดนึงค่ะ น้ำนิดนึง คลุกเคล้าด้วยน้ำมะขามเปียก เกลือเล็กน้อย เพื่อที่จะได้ไม่ให้เนื้อปลามันเหม็นคาวนะคะ ก่อนที่เราจะไปรวนแล้วก็คลุกเคล้าไปก่อน เดี๋ยวเราเอาเนื้อปลาไปรวนค่ะ เนื้อปลาไปรวน ตั้งไฟรวนนะคะ เราจะเอาเนื้อปลามารวนแล้วนะคะ เนื้อปลาที่เรา คลุกเคล้าด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็เกลือเล็กน้อย เราจะมาทำการรวนนะคะ เปิดตั้งเตาเปิดไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังรวนอยู่เราไม่ต้องคนนะคะ กันว่าปลามันจะเหม็นคาว เราก็ตั้งไว้ค่ะ ไฟแรงเลยค่ะ รวนเนื้อปลาไว้เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องลาบนะคะทุกคน ยังไม่ได้เอาผักชีมาล้าง แม่รวนเนื้อปลาไว้ ให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้นะคะทุกคน จะทำลาบปลา ไปดูเนื้อปลาก่อน รวนเนื้อปลาไว้ ตอนแรกว่าจะสับเนื้อปลา สุกแล้วนะคะคนได้แล้วนะคะตอนแรกใส่ สุกแล้วมันก็เละ ไม่ต้องสับยากเลย ชิ้นๆทีแรก เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องลาบแล้วเราก็จะทำการลาบนะคะ เละเลยเห็นไหมไม่ต้องสับยากเลยทีแรกเป็นชิ้นๆสุกแล้วเราก็คนได้ค่ะ อ้าว เอ๊ะ
ก็ท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าแม่ครัวเนาะ
อ๋อไม่แม่ครัวก็ไม่เรียบร้อย นี่นะคะ สุกแล้วแล้วเราพักไว้ก่อน ตอนแรกว่าจะเอาหนัง มันเป็นออกสีดำๆเอาไว้ต้มยำดีกว่า เนื้อปลาตัวหนึ่ง พักไว้ก่อนนะคะ
ปลาตัวใหญ่เหรอ
ปลาตัวใหญ่
โอ้ได้เยอะมาก
อ้าวไม่ต้องปิดแล้ว ปิดไว้ก่อนพักให้มันเย็นก่อนแล้วเรามาปรุงรสเครื่องลาบเตรียมเครื่องลาบปรุงกัน เละเลยตอนแรกว่าจะสับแล้วนึกได้โอ้ต้องสับยากพอเรารวนแล้วมันก็จะเละ เดี๋ยวไปทำ เตรียมเครื่องลาบก่อน
โอเค <laughs> เปิดทำไมอยากเห็นควันฟุ้ง
มันร้อนไง นั่นน่ะมันร้อนร้อนอยู่เลยเพราะว่าแม่คิดว่ามันเหลือไงมันหมดพอดีเขาคั่วเดี๋ยวเรามาทำลาบกันต่อ
<laughs> อันนี้คือข้าวคั่วนะคะ
เสร็จแล้ว รวนพักไว้เย็นแล้วเดี๋ยวเรา
จะยำเลยเหรอ
ลาบเลย
เออจะลาบเลยเหรอ
แต่ว่าแม่ไม่มีผักชี ไปดูในตู้ผักชีมันหมดพอดี
ไม่ต้องใส่หรอก แค่ต้นหอมก็พอแล้ว ลุยเลย
นะ
อือหือตอนแรกยังไม่ได้กลิ่นอะไร
อ๋อ
ที่มันเป็นลาบ แต่พอได้กลิ่นข้าวคั่ว
ใช่
ความลาบมาเลย
ยังเตรียมไม่เสร็จลูกสาวตื่นก่อน นี่รวนไว้แล้ว บีบมะนาวก่อน เครื่องลาบเรานะคะ
อืม
เตรียมรีบๆผัก ใบผักชีก็ไม่มี แต่ในนี้จะมีมะขามเปียกหน่อยหนึ่งแล้วนะ
อืม
เพราะว่าเราคลุกเคล้า น้ำมะขามเปียกกับเกลือลงไปก่อน แล้วเราต้องชิมอย่าเพิ่งให้เปรี้ยวมาก ใส่พริก นิดหน่อยพอก่อน น้ำปลา พริกก็จะหมดแล้ว ข้าวคั่วหมดไม่รู้เรื่องเลย
พริกก็ต้องคั่วเองนะคะ
เดี๋ยวใส่นี้ก่อนเพราะว่าเรามีลูกโดด ก่อน ร้อนหน่อย ชอบข้าวคั่วเยอะไหม
ชอบมันหอมดิ
สักหน่อยนะ
อืม ใส่หมดเลย
หั่นก็ไม่หมด กระเทียมเป็นหัวๆนะคะทุกคน
ไม่เป็นไร
อ่ะลงไปเลยเนาะลูกโดด
อืม
ลูกโดดมีแล้วนะเผ็ดมาก ชอบเผ็ดก็กินลูกโดดเอา
เขียวพรางตาต้องดูดีๆนะ
ลูกโดดเขียวนะคะทุกคน ว้าวตอนแร
อือหือ
กว่าจะสับเนื้อปลา มันจะโอ้ย ทำเป็นชิ้นดีกว่าเดี๋ยวมันก็เละ พอรวนแล้วเละเลยเนี่ยเป็นไม่ต้องสับยากเลย
อือหือ
พอดีลูกสาวเขาตื่นมาพอดีเลย
แต่มันเป็นปลาไม่มีก้างนี่
ไม่มี
เวลาที่เขาสับส่วนใหญ่มันจะเป็นปลาที่มีก้าง
เนี่ยเอาหัวกับก้างไว้ต้มอ่ะ
ปลาอะไรนะตะเพียน
ปลานิล
ไม่ใช่ที่เขาสับอะ
อ๋อ
อันนี้ของเราไม่จำเป็นต้องสับนะคะเพราะว่า
ไม่รู้ อันนี้มัน
ไม่มีก้าง
ทำเป็นชิ้นๆบางคนเขาก็รวน
ปลานิลปลานิลปลานิล แต่หนูเห็นเวลาเขาทำปลาตะเพียนเขาจะสับ
ชิมให้แม่หน่อย เขาจะอยากได้พริกอีกสักหน่อยไหม มาชิมก่อน น้ำลายไหล ผักชีไม่มีเลยค่ะผักชีหมด ชิมให้แม่หน่อยได้ไหม
อืม
จืดอยู่ไหม
อืม ขาดเปรี้ยว นอกนั้นพอดีแล้ว เนาะ อร่อยแล้ว
อร่อยนะ
ขาดความจี๊ดจ๊าด
มะขามเปียกไหม
แล้วก็ใส่พริกได้อีกหน่อยนะ
พอไหม
พอละ พอละพอละ
อีกน้ำมะนาว
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน
ใส่อัน
ใส่พริกอีกนิดนึงก็ได้
พริกก็ไม่ได้คั่วอีก ดูพริกแม่เป็นใบ
อืมพอละ โอเค ทีนี้แหละ
เสร็จแล้วค่ะ เขามีสะเดา สะเดาลวกสะเดาดิบไม่มีแล้ว เมื่อเช้าไม่ได้เด็ดมาเนาะ
อื
อ๋อทุกคน
ม
ลาบปลาพี่นงรักเสร็จแล้วค่ะ หอมหอม หอมมากๆเลย ชิมอีกทีหนึ่ง
อืมแม่ชิมเลย
อืม
อืม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะเสร็จแล้วค่ะ น้องสาวชิมอีกไหม ชิมอีกไหม
ไม่ชิมแล้ว
อุ้ยอ้าวพริก
อร่อยแล้ว
ปากใส่ อร่อยมาก
เพราะว่าเมื่อกี้มันอร่อยพอดีแล้วค่ะแต่เปรี้ยว
ๆถ้ามี ใบผักชีใส่ก็จะอร่อย หอมใบผักชี ว้าว ว้าวไหม ทำไปก็ว้าวไปตั้งแต่แล่เนื้อปลาแล้วแม่
ทีเลยไหม
ยายไหม สูตรยายไหมนะเนี่ย แต่ยายไหมไม่กินเผ็ด มาค่ะมา มันล้นจาน มาค่ะมาเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะลาบปลาลาบปลานะคะลาบสุกๆนะคะ
อืม น่ากินมาก ว้าว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบปลานะคะอร่อยอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แค่นี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอร่อยค่ะ
ไปแซบก่อนนะคะ
อร่อยค่ะกินกับผักสะเดานะคะยอดสะเดา
ขอตัวไปแซบก่อนนะคะ
มีผักหลายอย่างอยู่เดี๋ยวไปกินกันค่ะกินด้วยกันจ้าลาบปลาค่ะ
ขอตัวไปแซ่บก่อนนะคะ ฝีมือนงลักษณ์ทำครัว